นำม้วนเดียวจบ 5 เหตุผลลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก หงส์แดงภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ทำให้ร้านรับพนันปรับอัตราต่อรองยกให้เครื่องจักรสีแดงผงาดขึ้นเป็นทีมเต็งแชมป์แทนเรือใบสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกันนี้ผู้สันทัดกรณีหลายรายแสดงความเชื่อว่านายใหญ่ชาวดัตช์จะพาทีมคว้าแชมป์ลีกเมืองผู้ดีได้ตั้งแต่ซีซั่นแรกของเขาด้วย เนื่องจากหงส์แดงแทบไม่มีจุดอ่อนปรากฏให้เห็นเลยไม่ว่าสล็อตจะส่งใครลงเล่นหรือดรอปใครออกไปนั่งเป็นตัวสำรอง ยิ่งไปกว่านั้นออปต้าเผยสถิติที่น่าสนใจออกมาว่าถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลกำชัยได้ 15 จาก 17 นัดในทุกรายการ โดยก่อนหน้านี้มีอยู่ 5 ทีมที่ทำได้ในห้วงเวลาเดียวกันนี้และพวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้ทั้งสิ้นรวมถึงลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปในซีซั่น 2019-20 ด้วย ฉะนั้นแล้วลิเวอร์พูลจึงมีโอกาสสมหวังในซีซั่นนี้เป็นอย่างมากและนี่คือ 5 เหตุผลที่หงส์แดงจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครอบครอง 1. Slot Effect อาจถูกตั้งข้อสงสัยในตอนแรกว่าจะทำหน้าที่ได้ดีเทียบเท่ากับคล็อปหรือเปล่าแต่ถึงตอนนี้อดีตนายใหญ่ทีมเฟเยนูร์ดพิสูจน์ให้เห็นแล้วจากการสร้างสถิติที่หลากหลายในรั้วแอนฟิลด์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสล็อตแทบไม่ได้เสริมทีมในช่วงซัมเมอร์เลยด้วยซ้ำนอกจากเสี่ยงดึงเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมยูเวนตุสที่เคยเจ็บหนักมาร่วมทีม ขณะที่จอร์จี้มามาดาชวิลี่ นายทวารทีมชาติจอร์เจียของสโมสรบาเลนเซียจะย้ายมาเฝ้าเสาให้หงส์แดงในซีซั่นหน้า เท่านั้นไม่พอสล็อตยังแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่แตกต่างไปจากคล็อปด้วยการปั้นไรอันกราเฟนแบกให้กลายมาเป็นหมายเลข 6 คนใหม่ หลังพลาดได้ตัวมาตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนของสโมสรราอันโซซีดาดและทำเอาวาตารุเอนโดมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นมีชีวิตที่พลิกผันกับการตกเป็นตัวสำรองอย่างถาวร ยิ่งไปกว่านั้นสล็อตยังทำเซอร์ไพรส์จับหลุยส์ดิอาซสวมบทกองหน้ามาแล้วแถมปีกทีมชาติโคลอมเบียซัดแฮตทริกได้ด้วยในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดเปิดบ้านถล่มเลเวอร์คูเซ่น 4-0 2. ขุมกำลังแกร่งทั่วแผ่น อย่างที่บอกว่าถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลแทบไม่จำเป็นต้องเสริมทัพอีกแล้วเนื่องจากพวกเขามีขุมกำลังสำรองที่แข็งแกร่งมากพอและทุกรายพร้อมลงเล่นแทนนักเตะตัวจริงได้อย่างไม่เคอะเขิน ไล่ตั้งแต่ควีวินเคเลเฮอร์นายทวารมือสองซึ่งทำหน้าที่แทนอลิสซงที่ล้มเจ็บได้อย่างยอดเยี่ยม และจะน่าเสียดายมากหากนายทวารทีมชาติไอร์แลนด์ต้องย้ายทีมเพื่อคว้าตำแหน่งมือหนึ่งกับสโมสรอื่นเนื่องจากสล็อตจองตัวมามาดาชวิลี่เอาไว้แล้ว ขยับมาในแผงหลังคอนเนอร์แบรดลีย์พร้อมเสียบแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เช่นกันหากแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษไม่คิดต่อสัญญา อีกทั้งจะเห็นได้ว่าสล็อตเริ่มปั้นคอสตาซิมิคาร์ดได้อีกรายเนื่องจากแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซรีดฟอร์มเก่งออกมาได้จนทำเอาแอนดี้โรเบิร์ตสันต้องนั่งเป็นตัวสำรองมากขึ้น นอกจากนี้ลิเวอร์พูลมีจาเรลควานซ่าเซนเตอร์ฮาฟอนาคตไกลอีกรายทำให้สาวกเดอะคอปพอจะเบาใจได้หากเฟอร์จิลฟานไดจะอำลาทีมไป สำหรับแดนกลางเคอร์ติสโจนเป็นอีกรายที่มีฟอร์มโดดเด่นผิดหูผิดตาหลังจากสล็อตเข้ามารับช่วงต่อจากคล็อป จะมีก็แต่ดาวินนูนเยสกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยรายเดียวเท่านั้นที่นายใหญ่หัวสกินเฮดยังปลุกปั้นไม่สำเร็จ จากขุมกำลังที่ยอดเยี่ยมสล็อตจึงสามารถพักนักเตะหลายรายได้ตามความต้องการของเขา ดังจะเห็นว่าเขาดรอปโคดี้กักโปเป็นตัวสำรองอย่างน่าตกใจในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่พิชิตแอสตันวิลล่า 2-0 ทั้งที่ดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ระเบิดฟอร์มซัดประตูได้ 3 นัดซ้อน แต่นายใหญ่หัวเหม่งแสดงให้เห็นมาโดยตลอดว่าเขาตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเสมอ 3. เจ็บแล้วไง เป็นธรรมดาที่ลิเวอร์พูลประสบกับปัญหามีนักเตะบาดเจ็บเหมือนกับทุกทีมแต่ดูเหมือนว่ามันไม่เป็นอุปสรรคต่อพวกเขาเลยแม้แต่น้อย อย่างซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลปราศจากอลิสซงไปนานพอดูแต่เคเลเฮอร์โชว์ความหนึบพาทีมสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีก ไม่เพียงนายด่านตาข่ายทีมชาติบราซิลหากแต่เรดแมชีนขาดฮาวิเอลเลียตไปนานเช่นกันแต่มันไม่ส่งผลกระทบต่อสโมสรเลยแม้แต่น้อย นอกจากนี้นักเตะใหม่อย่างเคียซ่าก็ย้ายมาเดี้ยงซะเป็นส่วนใหญ่แต่จะว่าไปลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องเสียเงินกับดาวเตะทีมชาติอิตาลีด้วยซ้ำขณะที่ล่าสุดดีเอโกโชต้าศูนย์หน้าฝีเท้าจัดกลับไปล้มเจ็บอีกรอบแต่สล็อตบริหารจัดการทีมได้อย่างไม่เป็นปัญหา 4. แผงหลังอย่างหนา เป็นเรื่องปกติที่ลิเวอร์พูลจะยิงประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำในฐานะทีมที่เน้นเกมรุกเป็นหลักและมี3ประสานในแดนหน้าที่น่ายำเกรง หากแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดสำหรับหงส์แดงในซีซั่นนี้ของสล็อตคือเกมรับที่ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา โดยถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลเสียประตูในเกมพรีเมียร์ลีก 11 นัดไปแค่ 6 เม็ดเท่านั้น หลังเคยมีผลงานตกลงไปช่วงหนึ่งฟานไดกลับมาเป็นยอดกองหลังคนเดิมแล้ว แต่ที่เหนือไปกว่านั้นคืออิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์ฮาฟทีมชาติฝรั่งเศสพัฒนาความแข็งแกร่งได้มากขึ้นอย่างชัดเจนจนทำให้ทีมจากแอนฟิลด์เสียประตูยากมาก ฉะนั้นแล้วในเมื่อลิเวอร์พูลมีเกมรุกที่เด็ดขาดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ซีซั่นนี้พวกเขามีเกมรับที่เหนียวแน่นเพิ่มขึ้นไปอีก ทำให้การจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกจึงไม่น่าเป็นเรื่องที่ไกลเกินฝัน 5. คู่แข่งนัดกันฟอร์มตก ในซีซั่นที่เลสเตอร์สร้างปรากฏการณ์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาเชยชมได้อย่างเหลือเชื่อภายใต้อัตราต่อรอง 5,000 ต่อ 1 ในต้นซีซั่น ต้องยอมรับว่าสุนัขจิ้งจอกในกำมือของเคลาดิโอรานิเอรีเล่นกันได้อย่างน่ายกนิ้วให้ แต่ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่าทีมยักษ์ใหญ่ทั้งหลายล้วนมีผลงานผิดไปจากความคาดหมาย กระทั่งผ่านมาถึงซีซั่นนี้แมนซิตี้มีฟอร์มที่ตกลงไปอย่างชัดเจน ถึงขนาดเป๊ป กวาร์ดิโอลาคุมทีมแพ้ 4 นัดรวดเป็นครั้งแรกในอาชีพผู้จัดการทีม จากหลายเกมที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าเรือใบสีฟ้าเสียประตูอย่างง่ายดายผิดปกติ แม้พวกเขาจะพลิกสถานการณ์แซงชนะได้ในหลายๆนัดก็ตามแต่มันฟ้องให้เห็นว่าพวกเขามีมาตรฐานที่ตกลงไป นอกจากนี้อาร์เซนอลรองแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 ปีซ้อนเป็นอีกทีมที่เล่นได้ไม่เหมือนกับ 2 ซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งผิดไปจากที่กูรูหลายรายเชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้าจะพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้ในซีซั่นนี้ แต่กลายเป็นว่าหงส์แดงที่ทุกคนมองข้ามต่างหากโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุด